รีวิวหนังรอบสื่อ Close รักแรกวันนั้น หนัง Coming of Age ที่จะพาหัวใจเราแตกสลายไปพร้อมกับความกลัว มิตรภาพและเรื่องราวความสัมพันธ์ โดยผมได้ไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วในรอบสื่อ โดยรวมการเล่าเรื่องของหนัง ถือว่าดำเนินเรื่องได้ดีในช่วงแรก แต่พอมาถึงช่วงจุดเปลี่ยนในช่วงกลางเรื่อง การเล่าเรื่องค่อนข้างวกวน มีความหน่วงทางอารมณ์มากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนว่าตัวหนังต้องการให้เรารู้สึกถึงความสับสน ความว้าวุ่นใจของตัวละคร บวกกับมุมกล้องแคบๆที่ชวนให้เรารู้สึกอึดอัดคับข้องใจอยู่ตลอดเวลา ในเรื่องของนักแสดงนำทั้งสอง ถือว่าเล่นออกมาได้ดีมากๆ เรารู้สึกสับสนอึดอัดไปพร้อมๆกับตัวละคร ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เราอินกับหนังเรื่องนี้พอสมควร ซึ่ง Close เป็นหนัง Coming of Age อีกเรื่องหนึ่งที่เล่าถึงความงดงามและความเจ็บปวดของความสัมพันธ์ได้ดีในเวลาเดียวกัน ที่เคลือบไปด้วยประเด็นแฝงบางๆ ของความเป็น LGBT สำหรับคนที่ชอบหนังที่บทพูดน้อยๆแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกน่าจะชอบกันอยู่ไม่น้อยนะครับ หนังเปิดรอบพิเศษให้ดูก่อนใครตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 22 กุมภาพันธ์ และฉายจริงในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น Close รักแรกวันนั้น หนังเล่าเรื่องราวของเลโอและเลมี่ เด็กชายวัย 13 ปีที่โตมาด้วยกันและสนิทกันมากๆ โดยมีมิตรภาพที่ดีต่อกันมาโดยตลอดจนถึงช่วงเปิดภาคเรียน มิตรภาพของพวกเขาทั้งคู่ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาที่ถูกเพื่อนๆวิจารณ์กันไปในแง่ลบ จึงทำให้เลโอเริ่มตีตัวออกห่าง และค้นหาตัวเอง หาคำตอบให้กับความสัมพันธ์นี้